หรือมันเข้ากันดี
จริงๆไม่ได้ชอบสีแดง <laughs> แต่ว่าจริงๆไม่ได้ชอบสีแดงแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันดูสดอ่าพอมาใส่ในห้องรับแขกแล้วมันดูสดชื่นขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
<laughs> อือหือ ค่ะแล้วการดูแลบ้านนะคะใครเป็นคนดูแลคะคุณหมอคะ
อาที่นี่มีแม่บ้านมาดูครับ
อ๋อค่ะคิดว่าคุณหมอดูแลเอง
<laughs>
ค่ะแล้วก็โคมไฟอะไรนี่ต่างๆนานาก็คือแบบ
อันนี้เลือกเองครับอันนี้เลือกเองครับ
เลือกเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ถามนิดนึงค่ะส่วนใหญ่คุณหมอเนี่ยก็คือว่าทำงานหนักแล้วมีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองแล้วเนี่ยคุณหมอมีเวลาแบบออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ออกกำลังกายนี่ทุกวันเลยครับ
อุ้ยทุกวันเลยเหรอคะค่ะงั้นแสดงว่าที่เนี่ยก็จะต้องมีมุมออกกำลังกายส่วนตัวด้วย
ออกทุกวันเลยครับ ใช่ครับมีมีห้องออกกำลังกายโดยเฉพาะเลยห้องหนึ่ง
ค่ะ นี่นะคะ เราเดินออกมาจากห้องออกกำลังกายแล้วนะคะคุณผู้ชมมาเจออีกมุมหนึ่งของบ้านคุณหมอด้วยตรงนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นมุม
อ่าตรงนี้เอาไว้กินข้าวกับคนในครอบครัว
รับประทานอาหารเลยนะคะค่ะแล้วก็สีสันเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า
ครับผมใช่ครับ
ตัดกันได้ดีอะค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือสถาปนิกช่วยออกแบบด้วยไหมคะ
อันนี้คิดเองครับ <chuckles> อันนี้คิดเอง
อ๋ออันนี้คิดเองค่ะคุณหมอคิดยังไงคะ
<chuckles> ก็ก็อยากให้มันแบบอ่ามีชีวิตชีวาเวลากินข้าว
อ๋อคือมองแล้วจะทานข้าวอร่อย
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> น่าทาน
<laughs> แต่ว่าในส่วนของเอ่อเฟอร์นิเจอร์กับผ้าม่านเนี่ยคือตัดกันเห็นได้ชัดเลย
ครับผม
นะคะจะเป็นสีแบบว่าออกสีโอ๊กโอ๊กนะคะ
ใช่เพราะว่าบางวันแดดมันจะส่องเข้ามาถ้าใช้สีอ่อนมากเนี่ยเดี๋ยวแดดมันจะเข้ามาได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยก็เลยต้องใช้สีเข้มนิดหนึ่ง
อื
ครับ
มค่ะ แล้วใช้เวลาอ่ารับประทานอาหารกับครอบครัวมีเวลาอยู่กับครอบครัวบ่อยไหมคะ
ทุกวันวันละสองมื้อครับ <chuckles>
ถัดไปเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆว่ามีห้องครัวอยู่ใกล้ๆนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของรับประทานอาหารตรงนี้ได้อาหารก็ยกมาทานกันได้แบบง่ายๆด้วยแต่ว่าห้องครัวเนี่ยนางเห็นว่าจะเป็นการบิ้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
จะคล้ายจะจะสีกึ่งคล้ายๆกับห้องรับแขกอะ
ใช่ เป็นโทนเดียวกัน
ค่ะสีโทนสีออกแดงๆนิดนึงมีแดงสลับนิดนึงแล้วก็มุมเนี้ยนางจะเห็นว่าถ้าเราเราอยู่โซนของรับประทานอาหารเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณหมอเนี่ยแบ่งพื้นที่ใช้สอยแบบชัดเจนชัดเจนเลยคือว่าชัญญาเขาทำมาให้แบบนี้เลยไหมคะหรือว่าเราต้องมาซอยแบ่งกันเองอะไรประมาณแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ <chuckles> ครับ ต้อง ต้องคุยกับเขาครับ เพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าบางบ้านก็จะไม่แบ่ง บางบ้านก็จะแบ่ง
ใช่เพราะบางบ้านนางเห็นจะจะโล่งจะโปร่งเลย
อันนี้ก็คือต้องคุยกันไว้ก่อน จะโล่งไปหมด คือถ้าไม่แบ่งเลยมัน ผมว่ามันจะเปลืองแอร์ แล้วกลิ่นต่าง
อืม
ๆ ของอาหารมันก็จะเข้าห้องอื่นได้ ก็เลยคิดว่าแบ่ง
อืม
แบ่ง พาร์ต แบ่ง partition ให้เรียบร้อยดีกว่า ครับ
แต่นางว่าดูเนี้ยบนะ
เนี๊ยบ แต่ต้องเนี๊ยบด้วยต้องเนี๊ยบด้วยครับ
เนี้ยบ <laughs> ค่ะ
คือดูสบาย ๆ แต่ว่าก็จะ จะ จะต้องมี เนี่ย มีความเรียบร้อยอยู่ในตัว
ค่ะ
ครับ
นะคะวันนี้จะเปิดห้องนอนให้ดูไหมคะขอสักนิดนึงนะ
<chuckles> ได้ครับ
<laughs> ข้างบนนี่แบ่งเป็นพื้นที่ใช้สอยยังไงบ้างคะเป็นห้องนอน
ข้างบนนี้มีอยู่ ห้า ห้อง
โอ้โหห้าห้องทำไมเยอะจังเลยคะ
ห้าห้อง ครับ มันจะเป็นห้องนอนอยู่ อยู่ สี่ ห้องครับก็คือห้องนอนของผมเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูก ๆ นอนด้วยกันหมดนะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ผม
อืม
แล้วก็ห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ของภรรยา
อืม
เผื่อเวลาที่ท่านมา
ค่ะ โห
เพราะว่าท่านก็จะสลับมา อีกห้องหนึ่งก็เอาไว้รับแขก
ค่ะงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้าน
ครับ
พาไปชมห้องข้างบนกันนิดนึงค่ะนะคะ
ได้ครับ <chuckles> ขอบคุณได้ครับ
ไปค่ะเชิญค่ะ
<chuckles>
ขึ้นมาทางด้านบนของบ้านคุณหมอแล้วนะคะแล้วก็มาเจอกับห้องพักผ่อนห้องแรกที่คุณหมอบอกว่าข้างบนเนี่ยสามารถแบ่งห้องนอนได้เป็นทั้งหมดห้าห้อง
ครับ
ห้องที่หนึ่งที่เรามาชมนี่คือเป็นห้องของใครคะ
อันนี้ห้องคุณพ่อคุณแม่ผม ครับ
อืมค่ะการตกแต่งนะคะคุณหมอเป็นคนตกแต่งเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยกันตกแต่งเลยทั้งสองท่าน
อันนี้ อ่า ช่วยกันครับ ช่วยกัน
ค่ะ
คุณแม่ชอบสีแบบสว่างๆครับ
อือฮึ
ก็เลยเลยคิดว่าจะต้องใช้ขาว
ค่ะ ค่ะ
ขาวเยอะ แล้วก็ วอลเปเปอร์ก็จะเป็นเขียวอ่อนๆครับ
อาใช่ๆห้องนี้จะมี wallpaper นะคะ wallpaper นี่คือแบบลายจะคล้ายๆกับสร้อยคอเลย
ใช่ครับ
<laughs> นะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่คือเป็นสีขาวทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะคะสลับกับในส่วนของผ้าม่านที่เป็นออกสีเทาๆนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คุณแม่เขาชอบแบบนี้
ค่ะก็จะเป็นห้องคุณแม่กับห้องคุณพ่อด้วยนะคะที่แบบว่าเน้นความสบายตานะคะแล้วก็เน้นสีสว่างคือสีขาวด้วยนะคะต่อไปค่ะถัดไปเลยห้องอะไรคะ
อา จะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่ของภรรยาครับ
อ๋อมีอันนี้คุณพ่อคุณแม่ของ
ของผมเอง
คุณหมอ
ครับ
อีกห้องหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ภรรยานะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้นี่คุณหมอบอกว่าเป็นห้องคุณพ่อกับคุณแม่ของ
ของภรรยาครับพ่อตาแม่ยาย
ของภรรยาวอลเปเปอร์เนี่ยคือจะเหมือนกันแต่ว่าส่วนอื่นๆนี่จำคล้ายกันเฉยๆอะค่ะ
ใช่ครับ ครับผม คือคือคุณ
ค่ะ
คุณตาคุณยายเนี่ยจะไม่ได้เลือกเอง เพราะว่านานๆ
อ๋อ
จะมาสักทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เลยจะ ก็คิดว่าแต่งให้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่งให้คล้าย ๆ กัน
อือฮึ
แต่ก็เด็ก ๆ ก็ช่วยแต่งด้วย ก็เลยบอกว่าเอาแบบเหมือนกับเจ้าหญิงในเทพนิยาย มาวาง
<laughs> เจ้าหญิงในเทพนิยาย
<laughs> ครับผม ก็เลยมีกระจกแบบเป็นเจ้าหญิง
ค่ะ นี่นะคะค่ะแล้วก็เน้นเหมือนเดิมค่ะเป็นสีสว่างโทนสีขาวนะคะรวมไปถึงสลับกับวอลเปเปอร์นะคะที่ออกสี
ครับ ครับผม ลายเดียวกัน เขียวอ่อน
เขียวๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโหดูลงตัวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเอาละตอนนี้ไปถึงห้องเจ้าบ้านละ <laughs> มาดูที่ว่าห้องเจ้าบ้านเนี่ยห้องคุณหมอวีรพันธ์นะคะซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแพทย์ชำนาญการทางด้าน
ๆ ครับ <chuckles> ครับ อ่า ผ่าตัดสมอง
ผ่าตัดสมองเนี่ยเขาจะตกแต่งห้องเป็นยังไงเนาะ
<chuckles>
<laughs> อยากเห็นแล้วล่ะค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับ
กับห้องส่วนตัวของคุณหมอเลยนะคะ
ครับ
ออกแบบยังไงบ้างคะกับห้องนี้
ก็เอาให้นอนได้ สี่ คน
นอนสี่คน
นอนสี่คนในเตียงเดียวกัน
อ๋อค่ะ
<chuckles>
ก็เลยต้องมีการขยายเตียงเพิ่ม
ใช่ครับ
เห็นคุณหมอบอกว่ากี่ฟุตนะคะ
อันนี้เตียง เก้า ฟุตครึ่งครับ
โอ้โห เก้าฟุตครึ่ง คือต้องนอนกันให้เต็มเลยอยู่บนเตียง นี่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าก็จะมี
จะม
มุม
ี มุม มุมที่เอาไว้นั่งเล่น
ค่ะ
แล้วก็จะมี คือเด็กเรียนหนังสือเขาก็จะต้องมีโต๊ะทำงานของเขาโต๊ะ
อื
โต๊ะนั่งอ่านหนังสือของเขาอะครับ
ม
ก็แยกให้คนละโต๊ะ
นี่นะคะ
คืออันนี้ชอบแบบ แบบโรงแรมโอเรียนเต็ล <laughs> ก็เลย
<laughs> มีลายไทยด้วยอ่ะ <laughs>
ก็เห็นแบบประมาณนี้ครับจากโอเรียนเต็ล
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า เออ สวยดี เอามาใส่ไว้ในห้องนอนเราเองดีกว่า
อ่าฮะ นี่นะคะ วอลเปเปอร์เป็นลายไทย
ครับ
ออกไทยๆนะคะ
ออกไทยๆครับ
ค่ะ โห ดูดีมากเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วคุณหมอใช้เวลาพักผ่อนในแต่ละวันประมาณกี่ชั่วโมงคะ
นอนหลับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมนอนเยอะนะครับ
นอนประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
<chuckles> นอนเยอะ สามทุ่มครึ่งก็หลับกันเกือบหมดแล้ว <chuckles> ถึงประมาณตีห้าครึ่ง
ถึง
ผมก็จะไปตื่นตีห้าครึ่ง
ประมาณกี่ วันรุ่งขึ้นคือแบบว่ามันเหมือนการชาร์จแบตได้แบบเต็มที่
ใช่ครับ
นะคะ ตื่นเช้ามากเลยค่ะคุณหมอทำไมตื่นเช้าจังอะคะ
ตีห้าครึ่งครับเพราะว่า
<laughs> ตีห้าครึ่ง
อ่า โดยปกติผมจะตื่นไปสวดมนต์ตอนเช้าก่อนทุกวันนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ก็ ก็สวดมนต์แล้วก็ถ้ามีเวลาหน่อยก็นั่งสมาธิ หรือไม่งั้นก็ออกไปวิ่ง
อ๋อ
ก็แล้วแต่วัน
โอ้
สลับไปสลับมา
ทำไมคุณหมอถึงอ่าต้องสวดมนต์กับนั่งสมาธิด้วย เพราะอย่างบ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 างคนนะคะ
อืม
คืออย่างรุ่นรุ่นเราเนี่ย <laughs> ยังเนาะ
ครับ ยัง <chuckles>
ยังยังไม่มี
ก็ ผมก็ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ครับถ้าเรารู้สึกว่าอะไรสำคัญเราก็ต้อง ก็ต้องหาเวลาไปทำมัน
อื
อ่าอย่างอย่างผมเห็นว่าการ
ม
การภาวนาสำคัญผมก็จะต้องหาเวลาภาวนา
อื
ครับก็ไม่เหมาะช่วงไหนก็เท่าช่วงเช้าที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องตื่นเช้าหน่อย
ม ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ โอ้โฮ นะคะคุณผู้ชมค่ะได้พูดคุยกับคุณหมอแล้วเนี่ย
<chuckles>
เกิดความประทับใจในเรื่องของไลฟ์สไตล์หลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องไป ถามคุณพ่อคุณแม่กันอีกทีหนึ่ง
ครับ <chuckles>
ว่า เอ๊ะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาห่วงหรือว่ามีความรู้สึกชื่นชอบอะไรในตัวของลูกชายคนนี้บ้างนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่กันค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ
Fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win.